ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาส่งงานปืน1990นะครับ งานโปรทั้งหมดเลยครับ งานก็จะมีประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่รออยู่ก็ อดใจรอกันสักครู่นะครับ ช่วงนี้มีธุระด่วนๆอยู่ครับ ก็ตัวนี้ก็1990นะครับ งานก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสอดครับ ส่วนตัวแรกนี้เป็น ส่ง CZ นะครับ CZ ตัวนี้เป็นมือสอดครับ1,900ทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่นี่ครับ1,990ครับ รวมส่งครับ เป็นงานจัดโปรครับ ตอนนี้กำลังไล่คิวออกอยู่ครับ งานสวยเหมือนกันหมดทุกตัวครับ ก็แล้วแต่ใครจะดวงดี ใครดวงดีก็ได้สีแดงๆไปครับ แล้วแต่ช่วงไม้เข้าครับ เราก็ กำหนดให้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นงาน1990นี่จะเป็นงานจัดโปรครับ แต่ไม้ประดู่เหมือนกันหมดครับ จะเป็นไม้ประดู่เหมือนกันหมดทุกตัวครับ รางนี้จะเป็นรางไม้เก่าครับ รางไม้บ้านเก่านี่จะเป็นรางรวมนะครับ ไม้รวม ตัวนี้สวยรอบนี้สวยทุกตัวครับ รอบนี้ไม้สวยทุกตัวครับ งาน1,900อย่างกับงาน3,000นะครับ สวยทุกตัวครับ ตัวนี้ปืนสองหน้าครับ หน้าฝนกับหน้าแล้งครับ ตัวนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าฝนครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าแล้งครับ สีแดงครับ สวยทุกตัวครับ รางตรงๆทุกตัวครับ ราง1,900รุ่น ใหม่นี้ครับจะเป็น พัฒนาขึ้นมาเป็นรางโตขึ้นมาอีกครับ แต่ก่อนจะเป็น 25 มิลตอนนี้เป็น 28 แล้วครับ 27 28 มิลครับ โตขึ้นมาครับ ใครชอบใส่ยางเยอะๆก็อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปรับรองไม่มีหักไม่มีงอครับ ไกกล่องเซฟสแตนเลสครับ เซฟนกทุกตัวครับ รายละเอียดงานก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ พร้อมที่จะส่งนะครับ งานตัวนี้จะเป็นงาน รอบส่งของวันศุกร์ที่ 5 ครับ วันนี้เป็นงาน เดือนพฤศจิกานะครับ พฤศจิกานะครับ เดือนอันนี้จะเป็นงานเลยคิวมาอยู่ครับ คิวมันก็ล่าช้ากว่าที่นัดอยู่นะครับ ลูกค้าผมก็ไล่จัดให้ครับ ไล่เร่งให้ทุกคนนะครับ พอดีมี สมาชิกใหม่ เกิดขึ้นมาครับ ก็เลย เสียเวลาไปนิดนึงครับ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็เป็นธุระส่วนตัวครับ อันนี้เป็นงาน1,900ทั้งหมดครับ ดูกันชัดๆครับ สวยครับ สวยครับ รอนานหน่อยแต่ก็คุ้มครับ รอนานหน่อยแต่ก็คุ้ม เพราะว่าผมจัดให้สวยๆไปเลยครับ สมกับที่รอครับ ฝั่งนี้เข้มครับ สวยครับ ปืนกระบอกนี้ใครเห็นใครก็ชอบครับ ลูกค้าที่มาดูงานที่บ้านก็มีแต่คนอยากได้ครับ ผมบอกของลูกค้าที่รออยู่ ให้ไม่ได้ครับ ไม้อย่างนี้มันหายากครับ สองสีแบบนี้ หายากกว่าไม้ลายครับ เราถือฝั่งหนึ่งมันเป็นสีหนึ่งฝั่งหนึ่งมันเป็นสีหนึ่งครับ สวยครับ สีไม่ปนครับ ขาวก็ขาวสวยครับ ขาวไม่มีลาครับ จัดกันไปอย่างสวยๆเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกน้องกำลังทำงานอยู่ครับ งานกำลังเดินครับ ไม่ได้หยุดครับ นี่งานกำลังเดินครับ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เป็น CZ เหมือนกันครับ ก็ไล่กันขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยครับ ขนาดติดธุระก็ยังเร่งอยู่ครับ ใครที่รอนานก็ขออภัยด้วยนะครับ ลูกค้างานที่ขึ้นไว้ก็เยอะครับ ไล่ตามคิวไปเรื่อยๆครับ พองานอย่างที่เห็นครับ ก็ไล่กันไปเรื่อยๆยาวๆกันไปครับ ก็มีตามคิว ใครล่าช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ งานตัวนี้จะเป็นงาน CZ ครับ ขอรบกวนช่างนิดนึงครับ ตัวนี้กำลังขึ้นครับ งานตัวนี้จะส่งไปที่บ้านผักกะย่าใหญ่ครับอำเภอโนนคูนครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็รอกันนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ได้รับแล้วครับ มาทางนี้ก็มีงานพ่นเงาอยู่ หนึ่งตัว พ่นของวันนี้ครับ ก็มาทางนี้ก็ มีอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้งานรางก็ได้รับวันนี้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ตอนเย็นครับ รางเคมครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสอดตัวใหม่ครับ ตัวนี้งานประดู่ของลำครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ย้อนแสงครับ ตัวนี้เป็นประดู่ทั้งลำ ลูกค้าบอกอยากได้ลายตัวใหม่ จัดให้นะครับ มาแล้วครับ ประดู่ทั้งลำครับ อันนี้ลงเงารอบแรกครับ ยังไม่เรียบเนียนเท่าไหร่ ครับงานก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ตามคลิปเลยครับ งานอาจจะช้าอาจจะเร็วหรือยังไงก็จะแจ้งให้ ลูกค้าได้รับทราบเรื่อยๆครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้าที่รอนานด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีลูกค้าที่รับชม ขอบคุณที่คนรับชมคนติดตาม ก็ขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับ